สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมแบรดชอว์นะครับ เห็นผักตบชวาเหล่านี้ไหมครับ ว่ามีจำนวนมากมาย กีดขวางสัญจรและการไหลเวียนของน้ำทำให้น้ำเน่าเสียขนาดไหน ซึ่งคำว่าผักตบชวาใช้คำว่า water hyacinth อย่างเช่น ผักตบชวากีดขวางการไหลเวียนของน้ำก็คือ water hyacinth can block water flow แน่นอนครับคำว่าบอลอ block ก็คือกีดขวางหรือถ้าเป็นคนก็คือเกะกะนะครับ ต้องควบกล้ำครับบอลอ block ไม่งั้นกลายเป็นบล็อกบล็อกพวกเราไม่ใช่หมาครับบล็อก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  <laughs> แต่วันนี้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผมีวิธีแก้ปัญหานี้ให้พวกเราทุกคนแล้วนะครับ กฟผได้วิจัยและพัฒนาเรือกำจัดวัชพืชลอยน้ำแบบบดละเอียดเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยวัชพืชลอยน้ำที่บดจนละเอียดแล้วสามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ รวมไปถึงผลิตเป็นปุ๋ยมอบให้แก่ชุมชนโดยรอบกฟผไว้ใช้งานต่อไปนะครับ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่วัชพืชเหล่านี้นะครับ ซึ่งคำว่าปุ๋ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าพุยเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ต้องใช้คำว่า fertilizer fertilizer อย่างเช่น คุณสามารถทำปุ๋ยจากวัชพืชได้ก็คือ you can make fertilizer out of weeds โดยที่คำว่า weeds ก็คือวัชพืชต่างๆนะครับ เรือลำนี้สามารถช่วยกำจัดวัชพืชลอยน้ำได้มากถึง สองหมื่น กิโลกรัมต่อชั่วโมง ด้วยกระบวนการกำจัดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คือวัชพืชลอยน้ำที่บดละเอียดเนี่ยจะถูกพ่นเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม ที่ไม่เป็นอันตรายก่อนที่จะดำขึ้นฝั่งนะครับ ซึ่งต่างกับการพ่นยากำจัดวัชพืชที่จะทำให้เกิดสารเคมีตกค้าง และมีผักเน่าเสียจมลงใต้น้ำนะครับ นวัตกรรมนี้ช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำลำคลอง อ่างเก็บน้ำและแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคของชุมชน แถมยังช่วยแก้ไขปัญหาคมนาคมทางน้ำอีกด้วยนะครับ ซึ่งการคมนาคมทางน้ำก็จะใช้คำว่า water transport อย่างเช่นหลายคนใช้ระบบคมนาคมทางน้ำในกรุงเทพ Many people use the water transport system in Bangkok โดยที่คำว่า system ออกเสียงแบบนี้ครับ system อย่าไปออกเสียงว่าซีดเต็มครับ ถ้าซีดเต็มหน้าต้องไปหาหมอด่วนครับ เห็นไหมครับว่าปัญหาที่ว่ายากกฟผเขาจัดการให้หมดแล้ว They took care of the problem คราวหน้าดำจะพาไปดูอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้กับวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ